สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพรสายทิพย์ FC.TP และพรสายเขียวนะคะ วันนี้ครูพรจะพามารู้จักกับต้นตำแยแมวนะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่ากัญชาแมวก็ได้นะคะครูพรไปหาข้อมูลมานะคะ จากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ จากคณะเภสัชศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองนะคะ เขาก็เผยแพร่ความรู้นี้มานะครูพรก็เลยไปค้นคว้ามานะคะ เขามีหัวข้อของเขานะเขาบอกว่ากัญชาแมวคืออะไรปลอดภัยกับแมวหรือไม่นะคะ อันนี้ค้นมาสำหรับคนรักแมวโดยเฉพาะนะคะ น้องแมวเหมียวของเรานั่นเองนะคะ ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ กัญชาแมวนี่หรือว่าตำแยแมวนี่นะคะเขาก็อยู่ในพืชตระกูลมิ้นท์นะคะ บางคนอาจจะเรียกว่าต้นหญ้าแมวก็ได้นะคะ ที่ใบแล้วก็ที่ก้านของต้นกัญชาแมวนี่จะมีสารนะคะ มีสารชนิดหนึ่งนะคะ สารตัวเนี้ย ทำให้แมวรู้สึกเคลิบเคลิ้มมีความสุขนะคะ บางทีก็ตื่นเต้นจนแสดงท่าทางแบบแปลกๆออกมานะคะ จึงไม่แปลกเลยนะคะ ที่จะเห็นแมวกัดแล้วก็งับต้นกัญชาแมวนี่แหละนะคะ เวลาที่เขาอยู่ในสวนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้พวกเขารู้สึกดีนะคะ กัญชาแมวนี่นะคะ ไม่ได้มีผลแค่ในแมวอย่างเดียวนะคะ ในพืชตระกูลแมวนะคะ อย่างเช่น เสือสิงโตเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เขาเกิดอาการแบบนี้เช่นกัน ก็คือเคลิบเคลิ้มเป็นฟินนะคะเป็นฟินฟินอะไรประมาณนี้ บางคนที่มีแมวอาจจะเกิดการกังวลใช่ไหมคะว่าเอ๊ะแมวจะเสพติดไหมนะคะ เพราะว่ามันคือกัญชาถูกไหมคะเขาก็บอกว่า จากการศึกษาเขาศึกษาด้วยนะคะ พบว่าการให้กัญชาแมวเพียงแค่ทำให้เขา เพื่อทำให้ระดับฮอร์โมนของเขาเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับความพึงพอใจของเขาเนี่ยนะคะ มีประโยชน์อย่างมากในการลดความเครียด ในน้องแมวของเรานะคะ ไม่ได้ทำให้เขาเสพติดแต่อย่างใดเลยนะคะ อันนี้เขาค้นคว้ามานะคะ และไม่ทำให้เกิดอาการลงแดงและหงุดหงิดเมื่อไม่ได้รับไม่มีเลยนะคะ อาการนั้นนะคะ รวมไปถึงตอนนี้เนี่ย กัญชาแมวไม่ได้ส่งผล เสียต่อสุขภาพของน้องแมวแต่อย่างใดนะคะอันนี้เขาค้นคว้ามานะคะ นอกจากนี้นะคะ กัญชาแมวก็ยังมีประโยชน์ อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมีฤทธิ์ในการไล่แมลงและไล่ยุง โอ้โห อันนี้ควรชอบมากเลยนะคะ ถ้าใครเลี้ยงแมวก็เหมาะอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่จะปลูกกัญชาแมวนะคะ แต่เขาก็มีคำเตือนนะคะว่าเนื่องจากเมื่อแมวได้รับกัญชาแมวแล้วเนี่ยอาจทำให้เขาเกิดอาการนะคะเคลิบเคลิ้มและแสดงพฤติกรรมที่ไม่คาดคิดได้นะคะ ดังนั้นนะคะเขาจึงแนะนำบอกว่า จะทำยังไงนะคะ เพื่อที่ไม่ให้เกิดอันตรายกับแมวนะคะ ก็คือ ไม่ควรให้กัญชาแมวบ่อยครั้งมากเกินไปนะคะ ก็คือไม่ควรเกิน 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นั่นเองนะคะ และระหว่างที่ให้เนี่ย ควรให้น้องแมวนะคะ อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย และไม่ปล่อยออกไปข้างนอกในระหว่างที่ยังมึนเมานะคะ เพื่อป้องกันอันตรายที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นกับน้องเหมียวเหมียวของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ขอพูดประสบการณ์ตรงนะคะ ประสบการณ์จริงมาให้ฟังนิดนึงนะคะ ปกตินะพรก็มาที่สวนนะคะ ก็สามารถที่จะแบบเก็บนี่แหละนะคะ ต้นกัญชาแมวนี่นะคะไปฝากน้องๆที่ทำงานนะคะ หรือเพื่อนๆพี่ๆอะไรก็แล้วแต่เขาเลี้ยงแมวกันเยอะเลยนะคะ ที่ทำงานนะคะเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเก็บมาเผื่อด้วยนะนู่นนี่นั่น เชื่อไหมเป็น10ถุงเลยนะคะ ก็นำไปฝากเพื่อนๆที่ทำงานนะคะเขาก็ชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็รักน้องเหมียวของเขาเนาะสัตว์เลี้ยงของใครใครก็รักนั่นแหละนะคะ ครูพรก็ไปให้แมวที่บ้านเช่นกันนะคะ บ้านที่กทมนะคะเขาก็กัดกัดต้นมานะคะกัดกัดกัดแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมาม้วนตัวไปมาอย่างมีความสุขเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยเขาฟินของเขาอะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ